กาบสบายดีพ่อนพี่น้องกับสวัสดีเอฟซีเบิร์สสูบหูสูบคนเนาะพี่น้องเนาะพ่อพ่อก็มาตายอีกแล้วพี่น้องเอ่ยบรรยากาศยามเศร้าเนาะสบายดีปลาลุงสบายดีปลาลุงมืนน้อนี้น้องแพทย์ชิพาไปไสมื้อนี้ฮะไปรีวิวหมู่บ้านเออไปรีวิวหมู่บ้านให้ปลาลุงเบิง่งเนาะอือหัวตามคำขอเพิ่นมาพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าอยากเห็นหมู่บ้านเฮาว่า จากลังคาเฮือนใหญ่ชำไดพี่น้องเลยหมู่บ้านเท่านี้ก็ประมาณอยู่สามร้อยลังคาเฮือนเนะาะแต่ไหก็ไปเบิ่งไปชมนรงกันเลยพี่น้องเลยไปกันเลยตอนนี้ออกมาจากเฮื่อนเลยพี่น้องเลยเอากับสีขออนุญาตขี่รถพี่น้องเลยผัวมันไกลเนาะออกมาจกนี่ก็เป็นวัดพี่นอ้อง มาครับแม่อันนี้คือกำแพงวัดพี่นอ้องติดกับบ้านเพือนเขาเลยพี่น้องเลยมาท่านนี้ก็จะเป็นบ้านเรือนอัน,นต้นในหมู่บ้านเลยพี่นอ้องเรับประมาณนี้ถนนทุนทางก็จะเป็นทางลูกลังพี่น้องเลย ตายนนองสันตินนองแพร่้าลาลส้มบรรยากาศป่านตงขมินพี่น้องเลยบ้านาคือป่านตงขมืนเมืองจำพรแขวงสวนอเขตด้อพี่น้องเลยหายใจไปไกลมากเวะได้พี่น้องเลยเยี่ยมส้มตบยได้พี่น้องยินดีต้อนรับเสมอสวาเลยพีย่น้องเลยเปยนสานเหมือนกัน คือสองภาคาขงางถนนทุนทางพี่น้องรีวิวหมู่บ,บ้านของพี่น้องด้วยตัวเองอย่างมีงัวมีควายอยู่ก็เก่าเลยพี่น้องเอ้ยบ้านนอกบานน้านนาเราเนาะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนี่ยพี่น้องเอ้ย ขัหกหางกัสิประมาณนี้แหละพี่น้องอันนี้คือหมอแบ่งไฟพี่น้องหมอแบ่งไฟที่ว่าตดสำหรับใส่ในบาทน,นะพี่นอนะ้องเนาะัวนี่เก็สิเป็นซอยอีกพี่น้องเลยซอยเข้าไปนี่ก็สิเป็นลงไปต่อออกไปนี่ก็สิเป็นหนองเป็นบ่อนหาอยู่หากินแหละพี่น้องเลยมาทางนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง สารบานสองอันนี้หลังใหญ่หลังน้อยพี่นอ้องอันนี้ก็สิเป็นหองการปกครองบ้านดุขมื่นพี่น้องเอ้ยเป็นเดินประมาณนี้แหละพี่นอ้องอันนั้นก็สิเป็นหลักบ้านพี่น้องเอ้ยเดินหองการบ้านดุขมื่นเมืองจำพรแฝงสานาเขตนะพี่น,อนอ้นองเนาะก,ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยถี่ประสมถี่เตา่ารวม หลังนี่ก็จะเป็นหองการใหม่หม lighting, พี่น้ององการใหม่เพราะว่ามีเวียกมีงานเพิ่นกระเอิญพ่อแม่พี่น้องประชาชนบรรดคหมื่นอะไรพี่น้องเอ้ยหรือว่ามาจากหลายๆบ่อนลายทีเขามีเวียกมีงานเพิ่นกสิมาเตารวมกันอยู่นี่แหละมาเตารวมมาประชุมกันอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็จะเป็นหองการหลังเก่าพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย น,นี่คือของกานเนาะน,นี่คือใจกลางบ้านของเขาพี่น้องเลยบ้านนี่ก็ไปต่อพี่น้องเลยมาแวะเบิกแวะชมบรรยากาศบ้านเฮา,า,าพี่น้องบ้านเพือนประชาชนปนบดบุ๋เหมือนประมาณน,นี้เลยพี่น้องเลย สามคำขอเอฟซีพี่น้องเลยบ่าตายมารีวิวหมู่บ้านโดนเขมื่นพี่นอ้องเด้วื่อนไปชมกันพี่นอ้องอ่านค้าอ่านข,า,า,นขายกัิป,ประมาณนี้แหละพี่น้องเลยมีงวมีควาย,ยาพี่นอ้องตามหมู่บ้านเท่ากัิป,ประมาณนี้แหละพี่นอ้องเป่าตายกับ ระยะไกลเก่งเนาะพี่นอ้องจะไหนกันขอโทษขอภัยเด้อพี่นอกก้องเด้อขี่รถสี่ยางพี่น้องไอ้ตัวโอ้ยยนี่มันกิดมันไกลเนาะมัน,มนยากขี่รถเด็ดหนอ่อยรีวิวให้งพี่นอ <c oughs> ้นองเพิ่งเข้าไปทางนี้ก็จะเป็นซอยหนึ่งออกไปพุ่นต่อต่อไปก็จะเป็นตรงหน้าพี่น้องเลยอันตรายันตรา ส่วนับสิประมาณนี้เลยพี่น้องนะัลยถนนคนทางงกับโบยคอยดีป็นอนนะไรพี่น้องเลยยังเป็นผมเป็นบวกยึกว่าแหละทางลูบลังเพ่นกับแต่โดนแล้วพี่น้องเลยมันก็มีเปรี้เสียหายพี่น้อง คขาหานขายพี่น้องเอ้ยทางต่อหน้าเฮานี่กาคขาหานขายเจ็สิประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ยบ้านเฮากับโบมีหานค้าย้านขายที่ว่าใหญ่โตหรูระพี่น้องกับธรร,รมาดาธรรมาดาบ้นบานบ้านท่านเด็พี่น้องเอ้ย สองภาขาวสิประมาณนี้แหละพี่นอ้องออหนองโอไปโรงเรียนแหละแม่ไปไปส่ง <c oughs> มาเดินรปชาชนก็สิประมาณนี้แหละพี่นอ้องครับแต่ละจุดแต่ละแง่เคลือนกาติดให้แสงสุราเซลเนาะ ติดไฟแสงโซล่าเซลล์ใส่พี่น้องเอ้ยเผื่อความปลอดภัยเนาะกลางรทำกลางคืนก็ยันโบเห็นกันเวลาโหลดเวลาลางมาพี่น้องเลยขยันเพรว่ามันมืดมันกระจายขยันเกิดอุบัติเหตุหรือว่าอะไรพี่น้องก็ติดไว้หมู่บ้านเฮากระซีมาสามร้อยหลังคากวัวพี่น้องเอ้ย หันขาหันขายกับสิบระมาณนี้ยกับพี่น้อง ิเป็นห้งเฮียนพี่น้องเอ้ยห้งเฮียนแล้วกะ็ส่วนทางด้านหลังข้างหน้าพี่น้องอกะสะอง็สิเป็นศูนย์เกษตรเนาะศูนย์เกษตรพี่น้องเอ้ยทางด้านหน้าอย่างงี้ครับเจอห้องเฮียนนี่ยจะอยู่ทางดาา้านหน้าหาาสนสาติดทางเลยพี่น้องห้องเฮียนประชาชนประมาณนี้แหละพี่น้องเลย ทางด้านในนี่เป็นศูนย์เกษตรพี่นอ้อยแไปต่อมาอันนี้คือข่ายทหารพี่นอ้อยคือข่ายทหารพี่นอ้อยข่ายทหารเมืองจำพรแใวซ้อนอาเขตชื่อพี่นอ้องเตยวันนะวันดดคมเมินเมืองจำพรแใวซ้อนอาเขตเนาะ ศากรารทหารเมืองพี่น้องเลยประมาณนี้เลยพี่น้องบ้านบ่าวตายเด้อพี่น้องบ้านเรียนประชาช่วนเกษตรประมาณนี้เลยพี่น้องเลยเบื่อมาสมน้ำกันเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ข่าไปนี่ก็จะเป็นซอยอันนี้คืออัน,นี่าโอเม่พี่น้องทหารเท่าไรแล้พี่น้องก็อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องเว้ยอันนี้เราก็เลาะมาสุดบ้านแล้วพี่น้องเราก็จะได้กลับคืนเนาะวันนี้เนาะต่อไปนี่อันนี้คือบ่อนไฟฟ้าแห่งสูงพี่น้องเว้ย คือผู้ทางออกไปบ้านใต้พี่น้องเอ้ยบ้านบ่าวใต้มีสองบ้านได้พี่น้องเอ้ยบ้านบ่าวใต้มีสองบ้านกว่าบ้านเนื้อกับบ้านใต้พี่น้องเอ้ยตัวขมื่นใต้ตัวขมื่นเนื้อพี่น้องแต่ก่อนนะเพื่อนสิเป็นเพื่อเอิ้นว่า้องขมื่นใต้กลุ่มโพสีเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวอาเดี๋ยวนี้เพื่อนใส่มาเป็นตัวขมื่นแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ก็ยังเอิ้นว่าบ้านใต้คือเก่าอะไรพี่น้อง ติ๊กี้แต่ก่อนนะพี่เชาวาบันจีใส่าบัานบักน้อยพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันใส่บันดกกโดหมื่นไต่คุ้มโพสีเนาะอันนี้คือลนทางออกไปบานไต่พี่น้องเอ้ยต่อหน้าเขาเนี่ก็สิเป็นไผ้าแห้งสูงพี่น้องอันนี้คือทางเส้นนี่คือว่าเอาไปเรื่อยๆ,ๆนี่คือว่าออกไปใช้ทางเลขที่13ไต่พี่น้องเอ้ย ขับไปเรื่อยๆ,ๆ,ๆนี่เอาไปใส่ปากซองเมืองสองก้อแนแครงสองนาเขตพี่น้องเอาไปใส่ปากซองเมืองสองก้อแนแครงสองนาเขตเอาไปใส่ทางเลขที่สามใต้เนาะอันนี้คือสีเป็นแคมป์ไฟฟ้าแห้งสูงพี่น้องแคมป์ไฟฟ้าแห้งสูง บ้านนครเมืองจำพรแฝงสวรรค์เขตเนี่ยพี่น้องเลยอันนี้ก็เป็นแฉมไฟฟ้าหรือว่าของการไฟฟ้าพี่น้องเลยเมืองจำพรแฝงสวรรค์เขตวันนี้เีาก็เสียใจโง่กับพี่น้องเลยแล้วก็ไปรีวิวแถวซอกแถวซอยให้พ,พี่น้องได้เบิ่งทั่วถั่วกันพี่น้อง อางไรกลับไปบ่งไปชมนูก,กันเลยพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้องเอ้ยอันนี้คือห้องเรียนบ้านโดนขม,นมนนืนเมืองจบอนพลยสวนนาเกตน้อพี่น,อนอ้องเนาะทั้งหนากสิป,ประมาณนี้หละพี่น้องเอ้ยอันนี้คือทั้งหนาทั้งด้านหนาของโรงเรียนเนาะพี่นอ้องนี่พี่น้องก็สิปลูกต้นไม้ต้น,ตนยังแบบสิเหล่าพี่นออ้องเลยต้นไม้นี่ก็แต่ก,อก่อนๆพื่ลอะพี่น้องเอ้ยแต่สมัยเฮาเขาหงเรียนพื่อแหละปลูก พากันปลูกไว้พี่น,อ ơi, อน้องไอ้ตอนอ้นคูนต้นยางพี่นอ้องเสาทุงเสายางกระิประมาณนี้แหละพี่นอ้องเดินบานพี่น,อน้องเอ้นี่เดินบานกับประมาณนี้แหละพี่นอ้องต่อไปทางด้านหลังหากกระิปเป็นไอ้โครงการนะพี่นอนะ้องเนาะโครงการเกษตรพี่น้องเอ้เป็นกับปลูกพลัมใหม่ปลูกเห็ดปลูกยางพี่นอ้อง ก็สิประมาณนี้แหละพี่นอ้องอันนี้เป็นห้องน้าพี่นอ้องเอ้ยน,นี่คือโรงเรียนบ้านเฮาพี่นอ้องต่อไปทางด้านหลังน,น,นั้นก็คือค่ายทหารพี่นอ้องอันนี้นคือค่ายทหารเนาะพี่น,อนอ้องเนาะแต่ว่าค่ายทหารเฮาเกษียบุตรไ,ไปรีวิวดอกพี่นอ้องเอาก็เบิ่งเพลินๆไปพี่นอ้องเอ้ยจะไม่กลบบับวหางนาะพี่น,อนอ้องเนาะนี่ก็จะเป็นโครงการ,กรเกษตรพี่นอ้องเอ้ยเป็นกะ มาให้ความหูกับไอ้ชาบาน,น,นอะไรเนาะเรื่องการ,กรเกษตรพี่น้องเลยอัน,นี้เป็นหงเฮียนเนาะผ่านๆพี่น้องเลยอย่างไรกลมาเบิกมาสมนุกันพี่น้องเลยป้อ,น,อน้องโนมาหงเฮียนใส่เน็บในอีกป้าโต ไปไปเบิ่งน้ำกันต่ออีกพี่น้องเ้ยฮากร์ีรีวิวหมู่บ้านให้นพี่น้องเบิ่งต่อไปอีกบ้านนี้ฮากระสีป้าพอมีพี่น้องเบิ่งไปตามซอกตามซอยพี่น้องเ้ยก็คือบ้านเพื่อนประสาชนบ้านเท่านี้แหละพี่น้องเ้ยอันนี้ก็สีข้าวมาอีกในซอยพี่น้องในซอยหมู่บ้านเท่านี้แหละซอยตะนีมัเกิดเป็นทางด้านลุ่มของบ้านเนาะ ชิติดกับแคมทุงหน้าพี่น้องเอ้ยประมาณนี้แหละพี่น้องแทน,นประชาชนกันแบบซี่แหละพี่น้องอันน้องชันติเป็นคนขับรถพี่น้องเลยอันนีน้เป็นซอยติดทุ่งน้าเนาะเบิเ่งไปตรงกันพี่น้องเลย ทั้งเานดานยืนหลมอีไก็สิเป็นทุ่งน,งนาพี่น้อย So. ออกมาเลยออกมาใกล้จะมาซอดชายวังนี้พี่น้องวังใกล้ๆวัดนี่แหละพี่น้องทางเขาเรือนเฮาพี่น้องต่อไปกันนี่อากาศธรรมชาติสองฝาค่างสิประมาณนี้แหละพี่น้องเลยแม่ก้าว เบิ่งมาส้มลงกันพี่น้องเลยไมของวัดมานนี่แหละพี่น้องเคากบรีวิวคนพี่น้องเบิ่งไปหลายรอบแต่พี่สสน,น,น้องเลยตามเงินประชาสุนต์มาเอาเบิ่งส้มลงกันพี่น้องเลยตอนนี้กลมาฮอตเทือนแล้วพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอตเทือนแล้วพี่น้องเลยสำหรับอัน รีวิวบ้านก็เรีว่าจบไปเนาะพ่อพี่น้องเนาะเบิ่งเพลินๆไปพี่น้องเอ้ยจังได้กับเบลละเอียนจังได้กับขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้กัสมมาพาควัแล้วเนาะเฮาสิได้ขอลาพ่อพี่น้องไว้เพื่อนท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากก็ไลก์กดแชร์กดติดตามบ่าวตายเด้อพี่น้องพบพอกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยบ่าวตายสิได้กล่าวคําว่าสบายดีพี่น้องจบไปแล้วพี่น้องเอ้ยสำหรับการรีวิวหมู่บ้านเฮาเนาะอ่า ไซนี่เอฟซีพี่น้องเอ้ยลาพ่อพี่น้องไปก่อนพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเศร้าๆพี่น้อง